ครับ วันนี้ซาโจจะมาแนะนำหนึ่งเมนูที่ขายดีมากๆนะครับ อันนี้ลูกค้าอาจจะไม่เชื่อซาโจเลยว่า ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แบบนี้แหละครับ top อีกุระ top ด้วยฟัวกรา ทัดด้วยแซลมอน มันคือข้าวผัดแซลมอนนะครับ อีกุระ on top มีปลาแซลมอน ผัดกระเทียมหอมๆนะครับ ราดด้วยซีอิ๊วญี่ปุ่น ทานกับขิงดองนะครับ มาทานที่ร้านนี่ฟรีข้าวฟรีซุปฟรีน้ำฟรีเครื่องดื่มนะครับ ข้าวผัดแซลมอนใส่ฟัวกรานะครับ ขายดีมากๆ ผมบอกว่าเป็น best seller ของอาหารที่อารุอิซูชิ และก็ไฮโซซูชิ มาถึงก็มาสั่งทานกันนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ซาโจ้การันตีได้เลยว่าเมนูนี้ไม่มีที่ไหน มีที่นี่นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ